หลังจากพระองค์ตรัสรู้แล้วได้ยืนอยู่เฉยๆเจ็ดวันโดยไม่ได้ฉันอาหารและน้ำเลยท่านอยู่ได้อย่างไร แล้วท่านยืนทำอะไร นี่คือคำถามจากพระธรรมทายาทนานาชาตินะจ๊ะ คือการตอบท่านเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่าย ทั้งๆที่เรื่องไม่ยาก เนื่องจากท่านไม่มีพื้นฐาน อย่างนี้เนาะ ก็ต้องอารัมภบทยาวหน่อย อย่าเบื่อนะ
ไม่เบื่อครับ
หรือถ้าเบื่อแล้วก็เปลี่ยนไปดูช่องอื่น หรือหลับตาดูพระดูดวงใสๆในตัว เนื่องจากช่องนี้เป็นเป็นช่องนักเรียนอนุบาล มีเพลงมีภาพมีพูดมีหลายเพศหลายวัย บางทีต้องลากยาวเลย ทั้งๆก็ไม่ได้อยากลากนะครูไม่ใหญ่อยากจะพูด สั้นๆกระชับประทับใจนะ ซึ่งทำได้ แค่ นาทีเดียวนี่แหละ ท่านยืนอยู่ ฉันอาหารและน้ำเพราะทำไม ตอบคำเดียว ท่านยืนทำอะไรก็คำเดียวก็ได้นะ นี่ขยายก็ได้นี่เราก็ต้องเลือกเอาเอาแบบไหน
ขยาย
อืม
ขยาย
ขยายก็ต้องทนฟังเลยครับ
โอ้ ไม่ถึงกับทนเลย
อืม
ชอบ
แต่เรื่องที่ทนฟังนี่ก็ไม่ใช่หาฟังง่าย ถ้าฟังง่ายก็คงได้ฟังมานานแล้ว
ค่ะ
นี่ก็ไม่ใช่อารัมภบทแต่ต้องเล่าพูด ต้องเกริ่นนำให้เข้าใจ อย่างเมื่อวานเนี่ยไม่เจอเจอหลวงปู่ ในคำองค์หนึ่งเนี่ยก็ไม่ใช่เจอกันง่าย เจอบุคคลเช่นท่านดี นั่ง อย่างนั้นเนี่ยบนก้อนหินที่ไม่มี อาสนะอะไรต่างแต่นี่เหลือก็ฟังมานานแล้วนะจ๊ะนี่เล่าเผื่อนักเรียนใหม่ หรือ พระธรรมทายาทนาชาติให้ฟัง คือถ้าไม่ได้มาตอนที่พูดตอนนู้น ท่านมาตอนนี้มันก็เลยต้องท้าความ ก็ต้องขออภัยนะบางคนก็คงเบื่อหน่ายเนี่ย
ไม่
งี้นะ แต่ครูไม่ใหญ่เนี่ย ทบทวนทีไรก็เหมือนใหม่ทุกที เวลารับประทานอาหารเมื่อวานเนี่ย มาถึงวันนี้ก็เหมือนใหม่เสมอกันนะมันแปลกนะ ทั้งๆที่ข้าวต้มอย่างเดิม มันก็แปลก ครูไม่ใหญ่ก็ไม่ทราบไม่เป็นไงนะแต่คนอื่นจะเป็นไงก็ไม่ทราบนะ ก็จะเป็นอย่างนั้น นี่หลวงปู่ในการอายุหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปีในช่วงนั้นแต่ตอนนี้มรณภาพไปแล้ว และณตอนนั้นก็บอกครูท่าน อายุสองร้อยกว่ายังมีชีวิตอยู่ อยู่ อยู่นู่นใต้บาดาลนั่นนะ คือแต่ละเรื่องที่ท่านกล่าวเนี่ยเหลือเชื่อ แต่ก็เป็นความจริงเพราะ ท่านจะมามุสาเราทำไมหรือจะมาโอ้อวดทำไมมันไม่ได้เกิดประโยชน์เพราะท่านไม่ได้ต้องการอะไรจากเราเนี่ย ท่านมีเหลือเฟือ คำว่าเหลือเฟือคืออะไร คือ ท่านมีความรู้สึกท่านพึงพอใจของท่านเท่าที่ท่านมีอยู่แล้วสูงสุดแล้ว จนไม่ต้องการอะไรอีก แม้เอาโคตรไปไปให้ท่านท่านก็ รับไว้ฉลองศรัทธา <laughs> แต่ถามว่ายินดีไหมเฉยเฉย เออ <laughs> แต่ถ้าใครมีมาให้ครูอยากก็จะฉลองศรัทธา เอาโตๆหน่อย <laughs> ฉลองศรัทธาผสมชอบนิดๆเลยเนี่ย <laughs> ก็ยังไม่ได้เป็นอย่างท่านเนี่ย เราก็ยังมีความพึงพอใจอย่างนั้นบ้าง เออคือจะเรียกความพึงพอใจ ถึงจะ ฉันไม่ได้แต่มันเท่ดี <laughs> อ่ะยาวไปอีกแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาตัดตอนมาเลยดีกว่า ว่าท่านยืนท่านอยู่ได้อย่างไร นี่เมื่อกี้ที่พูดนะพูดขนาดลูกศิษย์นะ ลูกศิษย์ที่ คือหลวงปู่ในงามที่ ลูกศิษย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ยังอย่างนั้นนะ ลูกศิษย์ที่ ไม่ได้เกิดในสมัยพุทธกาลนะ คือห่างกันมาสองพันห้าร้อยกว่าปีนะ เออ นี่ ถ้าอีกชุดถึงหนักเข้าไปอีก เรื่องนี้เกิดเมื่อปีที่แล้วนี่เองเนี่ย สิบแปดมิถุนายนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด นี่ก็หนึ่งปีเศษเศษมา เรื่องนี้เกิดที่เชียงรายเนี่ย บนยอดดอยแห่งหนึ่ง ที่อากาศเย็นสบาย อืมตรงนั้นยิ่งหนักเข้าไปอีกแต่คงไม่เล่าหรอกวันนี้เพราะเราจะต้องไปให้ครบ นี่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะหาว่าพูดย่นเยอะ
ไม่ ชอบ
แต่เรื่องอย่างนี้ก็ไม่ใช่หาง่าย เพราะจะไปกว่าจะไปกราบอาราธนาธรรมได้ ผู้ไปอาราธนาต้องไปนั่งสมาธิในป่าถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ทำความบริสุทธิ์ อือหือ ไม่ธรรมดาหรอก แต่ก็ไม่เล่าอยู่ดี ก็จะเล่าเรื่องนี้ไงแหละ <laughs> อย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่ถือสา
และอย่าคิดว่าครูไม่ใหญ่โอ้อวด
ไม่
เนี่ยนะจ๊ะ หรือไปคิดอะไรเลยนี่คุยกันธรรมดา ในการนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ทั่วโลกโดยเฉพาะในห้องนี้ นี่นะจ๊ะเพราะนอกจากห้องนี้ไม่เห็นมองไม่เห็น เห็นเห็นเฉพาะในห้องนี้นะ เพราะนั้น อย่าอย่าอย่าต่อว่านะ คือ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมโพธิญาณที่ใต้โพธิบัลลังก์โคนต้นโพน่ะ ด้วยวิธีการทำใจหยุดนิ่ง คือท่านทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว คลายความผูกพันจากทุกสิ่งมาแล้วผจญมารก็ผ่านมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะไปนึกถึง มุ่งพระโพธิญาณอย่างเดียว เพราะฉะนั้นใจของท่านจะเป็นหนึ่งไม่มีสอง คือไม่มีแวบไปคิดนู่นคิดนี่อะไร ใจท่านก็จะนิ่งๆอยู่ข้างใน ไม่ใช่ครูไม่ใหญ่เก่งขนาดไปดูใจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เกี่ยวกันนะ เรื่องนี้ ก็ถ่ายทอดกันต่อต่อต่อกันมาแหละ นี่นะ ครูไม่อยากจะรับช่วงต่อมานี่ไง จะถือสานะ
ไม่ถือสา
เพราะว่ามีพระอีกองค์ท่านบอก
อ่า
นี่นะ เออ ครูใหญ่ชอบ ชอบจังเลย ท่านบอกดีดี ก็นิ่งกันไปเลยจนกระทั่ง ดับ กายต่างๆหมดเลยเลย ดับดวงเกิด กายละเอียดข้างในเนี่ย ก็เหลือเพียง กายธรรม อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สว่างหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ นิ่ง เดินไม่ได้ใช้ความคิดเลย ท่านใช้ความไม่คิด เพราะที่จะไปว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นนักปรัชญานักคิดไม่ใช่ ไม่ใช่นักคิด ท่านเป็นนักไม่คิด นี่นะจ๊ะเพราะคิดผ่านมาเยอะแล้ว คิดอยากจะพ้นทุกข์ก็คิดมาแล้ว นี่นะจ๊ะ พอถึงตอนนี้นี่มันไม่เอาอะไรแล้วแม้แต่เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ผู้ที่คิดได้อย่างนี้จะไม่คิดอย่างอื่นแล้ว คือชีวิตก็เป็นที่สุดแล้วแล้วจะจะไปคิดหาหาหาโคตรเพชรอะไร เออ ใช่ไหมจ๊ะ เออ ก็ไม่เอาแล้วนะ นี่นี่สมบัติจักรพรรดิยังไม่เอา โคตรเพชรมันนิดหน่อย นี่ไงใช่ว่าจ๊ะ
ใช่
ของหน้าฉันทำเป็นอินโนเนะ innocent ใจท่านก็ล่อนดิ โอ้ดวงที่จะทำให้เกิดมาเป็นมนุษย์ดับอีกแล้ว ดวงเกิดที่จะทำให้เกิดเป็นกายทิพย์ ในเทวโลกดับไปอีก ที่จะทำให้เกิดในพรหมโลกดับอีก โอ้ ที่ทำให้เกิดอยู่ในอรูปภพ ดับอีก ดับหมดเลยเนี่ย แม้แต่กายธรรมที่ทำให้เป็นโคตปูเป็นพระโสดา ที่จะต้องมาเกิดอีกหลายชาติเจ็ดชาติดับอีกอ่ะ ดับไปเรื่อยๆเลยนี่ นี่กายธรรมพระสกิทาคามีอีกเหลือกี่ชาติจ๊ะ
เหลือชาติเดียวครับ
อ่ะดับอีกก็อีกชาติเดียวก็ไม่ต้องมาเกิด พระอนาคามีที่จะต้องไป เกิดใน ปัญจสุทธาวาสพรหม ดับอีกอ่ะตรงนั้นดับหมดใช่ไหม เหลือกายธรรมอรหัตเออหลุดพ้นจากทุกข์นี่ไง
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ไม่ไม่ถือสา
หัวหน้าชั้นอย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่
นักนักนักเรียนอย่าถือสานะ
ยืนยันครับไม่ถือสายืนยัน
หลุดไปแล้วนี่ โอ้ แล้วท่านทำอะไรอยู่ตั้งเจ็ดวันใต้โพธิบัลลังก์ที่ที่โพธิบัลลังก์ใต้ต้นโพ ท่านก็ไม่ได้ทำอะไร เออ ท่านก็เอากายที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว ที่มันหุ้มบังคับให้ เกิดแก่เจ็บตายอะไรต่างๆนี่นะ มันดับไปหมดแล้วนะ ดับหมดเลยอภิชฌาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิโลภะโทสะโมหะ ราคะโทสะโมหะกามราคานุสัยปฏิฆานุสัยวิชานุสัย สังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูงเนี่ยถ้าจะพูดภาษาพระก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
ครับ
เออเอาแปลว่าสิ่งไม่ดีเนี่ย ดับหมด เฮี้ยนเสี่ยงเสี่ยง เตียนไปเลยเนี่ย
ครับ
เสี่ยงหมดเลยเออ นึกออกไหม
อ๋อ
เหลือแต่กายที่สะอาดบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย
อ๋อ
ที่มีแต่สุขล้วนๆ เป็นบรมสุข คือไม่ทราบจะไปเทียบกับสุขอะไร แล้วก็ไม่มีคำอะไรที่จะไปใช้นี่จึงใช้คำว่าบรมสุข เพราะนั้นจะว่าไปติดสุขได้ไงสุขต้องติด นี่นะจ๊ะคือสุขนั้นมาติดเอง นี่มาทำถูกส่วนบรมสุขก็มาติดเป็นหนึ่งเดียวกันซะด้วย ถึงตอนนี้นะจ๊ะ
ต่อครับต่อ
นี่
ครับ
ท่านก็เข้านิพพานในกายมนุษย์เออใช่ในกายมนุษย์ที่ท่านยังอยู่เนี่ย คือมันล่อนหมดแล้วเนี่ยกายท่านท่านก็เข้าไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เข้านิพพานส่วนตัว
อ่า
อย่าถือสาเลย
อ่ะไม่ไม่ถือสาต่อครับต่อ
ที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน
อ่า
เข้าตอน ยังมีกายหยาบอยู่
ครับ
มีชีวิตอยู่
อ๋อ
ถ้าไปเรียกว่านิพพานส่วนตัว ก็มีแต่กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของท่าน อย่างเดียว
อ๋อ
พระองค์เดียว
อ๋อ
เข้าไปในไปเรื่อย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 
อ๋อ
เสวยวิมุตติสุข
ครับ
สุขที่เกิดจากการหลุดพ้นไปเรื่อยๆไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้งเลย คำว่าไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง อืม เดี๋ยวเราต้องไปทำงานเดี๋ยวต้องคิดหน่อยคิดนี่คนโน้นคนนี้ของนั้นของนี้
ครับ
อะไรไอ้ไม่มี
อ๋อ
มันบริสุทธิ์เกลี้ยงแล้วเนอะสะอาดหมดจด หมดเลยหมดเส้งเกลี้ยงเลย
ครับ
นี่นะ เข้าไปเรื่อยๆแต่แค่ครูไม่อยากพูดที่ผ่านตัวเดี๋ยวก็ยังหงุดหงิดกันอีกแหละ
อ่า
ก็เพราะในนั้นก็มีแต่พระองค์อย่างเดียวอ่ะ
ครับ
กายธรรมอย่างเดียว แล้วเข้าตอนมีชีวิตอยู่
ครับ
สอุปาทิเสสนิพพานท่านนิพพานส่วนรวมถ้าเข้าไปแล้วต้องมีพระสัพพัญญูพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า
ครับ
กายธรรมพระอรหันต์
ครับ
เยอะแยะ
อ๋อ
อ่ะนั่นไงเขาเรียกอนุปาทิเสสนิพพาน
อ่า
เออ เนี่ยเดี๋ยวก็จะถือสาครูไม่ใหญ่กันเลย
ไม่ ไม่ถือ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่ไง นี่แล้วถ้าเราจะคุยแบบอนุบาลเนี่ยเราจะเอาแบบไหนล่ะ
เอาอนุบาล
เออเอาเอาแบบไหนเนี่ย
อนุบาล
เออเออแล้วอนุบาลทั้งหลายพูดได้อย่างนี้ไหมล่ะเออนี่นะ เอออันนี้ อันนี้นี่ไง
ครับ
ในนั้นมันจะสุขมันโล่งมันว่าง ที่ว่าว่างว่างจริง
เออ
ว่างเปล่าจากความทุกข์ทรมานของชีวิต มีแต่สุขล้วนๆพอว่างจากทุกข์ก็มีสุข ว่างจากมืดก็มีสว่าง
ครับ
ในแง่จะยิ่งทำให้ว่างยิ่งไม่ว่าง
อ่า
อ่ะคือความสุขมันจะเกิดขึ้น
อ๋อ
ความบริสุทธิ์เกิดขึ้นความรู้ความเข้าใจเรื่องราวการแทงตลอดมันเกิดขึ้นเยอะแยะเลย ไม่ถอนถอยเลยเจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้
เออ คำว่าไม่ถอนถอยคืออะไรมันคือลุกหน้าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยสุข คูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ทับทวีไปเรื่อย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 นี่ไง
อ๋อ
เออ มีปิติสุขไม่ได้ฉันอะไรเลยเจ็ดวัน
ครับ
เพราะไม่หิว
อืม
ไม่กระหาย ไม่อะไรนี่นะ
ครับ
มันสุขอ่ะมันสุขนะ มีความสุขอ่ะ
ครับ
อืมสุขเออนี่นะ
ครับ
แต่ถึงอย่างไรกายมนุษย์หยาบก็มีข้อจำกัด
ครับ
แม้จะเป็นกายมหาบุรุษก็ตาม เมื่อครบเจ็ดวัน นี่นะจ๊ะ กายที่หมดกิเลสแล้วก็ถอยกลับมา นี่นะจ๊ะ แต่สุขนั้นถูกดึงออกมาด้วย และท่านก็เปลี่ยนอริยบถ
อ่า
ไปยืน
อ่า
นี่นะจ๊ะ ยืน เหมือนเราเราอยู่ในบ้านอย่างนี้เนี่ย มันก็เห็นบ้านในระดับหนึ่งความปลื้มมันระดับหนึ่ง
อ่า
แต่เราออก นอกบ้านเนี่ยไปยืนตรงรั้วแล้วหันกลับมาดูบ้าน
เออ
อืม แต่เดิมก็เป็นพื้นดินเนาะ แล้วก็ลงทุนลงแรง สร้างบ้านนี้ขึ้นมานะเด่นน้ำมือน้ำเงินของเรา มัน เหนื่อยยากแต่เราทำได้เออ ปลื้มไหม
ปลื้ม
ปลื้มเนี่ยมันปลื้ม บ้านนะ ท่านออกมายืน เป็นอะไรบทเป็นยืนเลย นี่นะ ยืนหันกลับไปดูโพธิบัลลังก์ เออ ดูโพธิบัลลังก์ นี่เนาะ ดูอย่างไร ตาเนื้อก็ดู โอ้ โพธิบัลลังก์นี้ เป็นสถานที่ที่เราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ โพธินี้เกิดพร้อมกับเราเป็นของคู่บุญบารมี เราผจญมารก็ตรงนี้ เราชนะมารก็ตรงนี้เราบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ตรงนี้ ที่ตรงนี้เป็นที่อันประเสริฐเหลือเกิน น่าปลื้มใจเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันอันประเสริฐเหลือเกิน นี่นะจ๊ะ ชื่นใจดู สถานที่นี้ก็อืม เป็นที่ที่ น่าดู ท่านก็ดูไป เอ๊ะแล้ว กว่าเราจะมาได้นั่งตรงนี้เนี่ย ตอนที่ท่านยืนเนี่ย เราทำอะไรมาเออ ยืนดู กว่าเราจะได้มานั่งตรงนี้เนี่ย แล้วได้ชนะมาร ได้บรรลุธรรมอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เราทำอะไรมาเนี่ย นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไม่ไม่ถือสา
อย่าถือสานะ
อนุบาลอนุบาล
หืม
ยืนยันครับอนุบาล
จ้ะ เราทำอะไรมา พอ ลำพึงในใจนิดหนึ่งเนี่ยภาพกับปรืด ย้อนหลังไปเมื่อยี่สิบสงไขยแสนมหากัปโอ้ โอ้อาเปิดพุทธประวัติจ้าเดียว ท่านดู ที่จริงท่านเห็นอย่างเนี้ยที่ใต้ต้นโพแล้ว แต่เวลาช่วงมันสั้น ที่ท่านบรรลุวิชา บุพเพนิวาสานุสติญาณไง จุตูปปาตญาณไง บรรลุบรรลุสองอย่างทำให้เกิดเบื่อหน่ายเลยเร่ง ที่จะทำอาสวัคยญาณให้เกิดขึ้น
อ๋อ
เออเพราะนั้นก็จะดูอยู่ช่วงหนึ่งแล้วคิดดูว่าท่านนั่ง ทั้งคืนเนี่ยมันมีเวลาไม่กี่ชั่วโมง ในการที่จะอย่างนี้ นี่นะจ๊ะ ไอ้นี่เป็นการทบทวนยาวนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน
โอ้
โอ้คือลงรายละเอียดได้เยอะ
อ๋อ
อืม สมมติหัวหน้าชั้นเนี่ยไปทำความดีอะไรมาสักอย่างปิติและภาคความอยู่ภาคภูมิใจเพราะสิ่งนั้นทำยากแต่หัวหน้าชั้นทำได้ ปลื้มไหม
ปลื้ม
ทบทวนกี่ครั้งปลื้มทุกครั้งไหม
ทุกครั้ง
อ่าทุกครั้งแล้วถ้าทบทวนแล้วเรานึกถึงรายละเอียดได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อ่า
ปลื้มไหม
ปลื้ม
แล้วก็จะไปกว่าจะไปชวนคนมาบวชได้เนี่ยแล้วเจอคนปฏิเสธก็มากมาย นอกจากปฏิเสธก็ยังแถมมาอีกก็เยอะ เรางานเราก็มีทำบ้านเราก็ต้องดู แล้วเราก็ต้องออกไปนี่เราเหนื่อยนะเห็นไหมจ๊ะแต่ละหัวใจเรายิ่งใหญ่ตั้งความปรารถนาจะต้องนำมาบวชให้ได้เนี่ยจะเอาชวนคนทำความดีให้ได้ อย่างนี้เราจะได้มีส่วนแห่งบุญเขานิดหน่อยแล้วก็เอาแต่หลายๆคนเราก็ได้เยอะ
ครับ
เออแล้วก็ไปก็มีคนเห็นด้วยบ้าง เฉยๆบ้างปฏิเสธบ้างอะไรต่างๆงี้ไง โอ้แล้วขึ้นรถลงเรือไปเนื้อไปใต้โอ้ลำบาก นี่จ้ะถ้าเราอยู่เฉยๆเราคงไม่ลำบากขนาดนี้หรอก
ครับ
แต่นี่เราเลือกลำบากเพราะเราอยากได้บารมี
อ่า
เออและอยากสร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการอยากเขาได้บวชได้อยากให้เขาสืบทอดยุคศาสนาจึงไปอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมจ๊ะ สมมติว่าเราเราไปชวนกันมาบวชได้ถึงสองร้อยคน
เออ
เออลำพังเราคนเดียวชวนได้ตั้งสองร้อยมันไม่ธรรมดานะ
อ่า
นึกทบทวนเนี่ย ปลื้มไหม
ปลื้ม
ถ้าเธอนึกรายตัวบุคคลลงรายละเอียด
อ่า
เออ
ยิ่งปลื้ม
ปลื้มไหม
ปลื้ม
ซึ่งถ้าลงรายตัวลงรายละเอียดเราต้องนึกหลายวัน
ครับ
อ่า นี่ นึกถึงตั้งยี่สิบประสงค์ไขแสนมหากัปอ้าวงี้ไง นี่ เพราะฉะนั้นนี่มันไม่มีเบื่อไม่มีหิวมีแต่สุขปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ สุขอยู่ในโลกุตระฌานสมาบัติ อืม นี่ไง สุขที่มองไปด้วยเข้านิพพานส่วนตัวอนุปาทิเสสนิพพาน หรือนิพพานเป็นตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ นี่ดีไหมจ๊ะว่าข้างในสว่างสว่างมันโล่งกว้างสว่างเข้าไปเรื่อยยังไม่มียั้งเลย มีแต่ อนุแห่งความบริสุทธิ์ความสุข เกิดขึ้นมากมายทีเดียวอย่างนี้ดีไหมจ๊ะ
ดี
เอองี้ไง ยืนดูทบทวน ทบไปทวนมาคำว่าทบทวนคืออะไรมองไปยี่สิบสงไขยแล้วก็ค่อยๆเลื่อยมาถึงปัจจุบัน
อ่า
ตั้งบรรลุ ย้อนกลับไปอีก
เออ
กลับมาใหม่
โอ้
เออ
โอ้
สร้างบารมีกันได้สละทรัพย์อวัยวะชีวิตซึ่งใครสละได้ยาก
ครับ
มีแต่ พระบรมโพธิสัตว์ในการก่อนนี่เป็นเฉพาะเส้นทางของบรมโพธิสัตว์ที่ปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
ครับ
นี่จ้ะ
อ๋อ
โอ้คือ เรามีทุกข์มาก เราอยากจะรู้ ว่าทุกข์เกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่ไงและจะดับไปได้อย่างไร
ครับ
อยากจะมีความรู้อย่างนี้ด้วยตัวเอง แล้วถ้าเรารู้แล้วเนี่ยไอ้ไปสอนใครเนี่ยมัน มันไม่ยากมาก มันยากพอสู้
ครับ
อย่างเงี้ยจ้ะ อย่างถ้ารู้ด้วยตัวเองแล้วไม่ต้องสอนใครเนี่ยมันง่ายกว่าปลีกวิเวกอย่างพระปัจเจกพุทธเจ้านี่ไงล่ะใช่ไหมจ๊ะ ก็สร้างบารมีน้อยหน่อยแค่สองสองอสงไขยแสนมหาอ่ะเยสงไขยลูก
สอง
สองอสงไขยครับ
สองอสงไขยแสนมหากัป
ครับ
ก็ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วแต่ไม่ได้ชื่อว่าเป็นพระบรมครูพระบรมศาสดาเอก แต่นี่ต้องมาสอนคนอื่นอีก เออทางความปรารถนาปรารถนาดี การที่สอนคนอื่นนี่อย่านึกว่าง่ายนะ อืม
มันสิยากเด้อ
เออการสอนคนอื่นเพราะคนอื่นไม่ชอบให้สอน ไม่ชอบให้สอนแม้กระทั่งตนเองเนี่ย
ครับ
เออสอนคนอื่นที่หลากหลายความคิด แตกต่างทางขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณี ต่างความเชื่อต่างความคิดเห็นต่างนู่นต่างนี่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย มันไม่ง่าย ไม่ง่ายหรอก พูดภาษาเดียวกันก็พูดว่าพูดไม่รู้ภาษาแล้วไง กับจะแนะนำให้เราไปเรียนภาษาใหม่เงี้ยเออว่ายังพูดไม่รู้เรื่อง อย่างนี้นะ มันที่จะเป็นจะอีเนาะเอออย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ว่ามันไม่ใช่ง่าย นี่นะ นี่ไงที่ท่านทบทวนก็ปลื้มโอ้การที่เราจะสละทรัพย์เพราะทรัพย์เนี่ยเป็นของหวง มันก็จะได้มานี่หืดขึ้นคอเลย ต้องไปตบไปตีขึ้นมาเนี่ยอุปมางั้นนะเนาะ การแสวงหาทรัพย์นี่ยาก ต้องใช้ทุกวิถีทาง นี่จ้ะ โดยสุจริตก็มี สุจริตอิงอิงนิดนิดหน่อยหน่อยก็มีเออมีแถมแถมนิดนิดหน่อยหน่อย นี่นะ เออ มันก็สารพัดแหละมันก็ต้องห่วงเพราะเป็นห่วงชีวิตของตัวเองความปลอดภัยชีวิตไอ้จะให้นี่มันไม่ใช่ง่ายแต่ท่านให้ได้ ให้เรื่อยๆมาเลยแล้วก็รวยเรื่อยๆมายิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรวย จนกระทั่ง มีสมบัติจักรพรรดิท่านยังให้ได้
ครับ
เออ มีสมบัติจักรพรรดิท่านก็ให้ได้และก็เคยปกครองทวีปทั้งสี่มาแล้ว
อ่า
ที่อยู่คือโลก สี่โลก ที่อยู่ รอบเขา
พระสุ
พระสุเมรุซึ่งเป็นที่ตั้งสวรรค์ชั้นจตุมาราชการของดาวดึงส์นั่นน่ะ มนุษย์คนหนึ่งที่มีบารมีมากไปพร้อมกับจักรแก้วเนี่ย คิดดูสิใหญ่ทีเดียวขยายทีเดียวเต็มท้องฟ้าเนี่ยใครเห็นก็ ยอมไหม
ยอ
ยอมโอ้อะไรมันใหญ่กว่าเครื่องบินอีก
เออ
เพิ่มเต็มท้องฟ้าแล้วแถมลอยลงมาจากจักรแก้วอย่างเงี้ยยกเมืองให้หมดเลยสมบัติแล้วก็เอาเอาไปเถอะเออเนี่ยมาโอ้เราไม่มีสักอันหนึ่ง เนี่ยตอนเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วเนี่ย <laughs> ครอบครองทวีปทั้งสี่ มาแล้วนั่นนะจ๊ะ แต่ณวันนั้นที่ท่านบรรลุธรรมท่านยืน ยืนพิจารณา เราก็เป็นประดุจพระเจ้าจักรพรรดิ ที่ได้ครอบครอง ทั้งสี่เหมือนกัน
อ่า
เออโลกเห็น โลกจำ โลกคิดโลกรู้
อ่า
เออ เห็นจำคิดรู้สี่อย่างมารวมเป็นจุดเดียวกันได้
อ่า
อยู่ ในความดูแลของตัวท่านครอบครองได้ ไม่กระจายกระจายกระเจิงเหมือนมนุษย์ทั่วไปเอออย่างนี้นะ
อ่า
ปลื้มไหมอย่างนี้
ปรือ
เออคราวนี้เราก็จะได้นึกออกแล้วว่าทำไมยืนอยู่ได้ไงเจ็ดวันเจ็ดคืนเออเอาเป็นว่าคืนนี้ถ้าสมมุติว่าหัวหน้าฉันเนี่ย เนี่ยระลึกชาติได้นะยี่สิบชาติ
เออ
ดูทั้งคืนไหม
ทั้งคืน
จะยอมนอนไหม
ไม่นอน
ไม่